10 ซีรีส์น่าดูของเฉิงเหล่ยที่คุณไม่ควรพลาด พระเอกจีนหนุ่มหล่อสุดฮอตจากผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่างเหนือสมรภูมิ 2025 และยังมีผลงานอื่นๆที่น่าติดตามอีกมากมาย อันดับที่ 1 เหนือเมฆาชะตาลิขิต ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคที่ผสมผสานความโรแมนติกการต่อสู้และการไขปริศนาได้อย่างลงตัว เฉิงเหล่ยรับบทเป็นกงซ่างเจีย คุณชายรองแห่งตระกูลกง ที่มีบุคลิกฉลาดรอบรู้ มีไหวพริบและเป็นคนมองโลกในแง่ดี ซึ่งเป็นบทบาทที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น อันดับที่ 2 เหนือสมรภูมิ ซีรีส์ฟอร์มยักษ์แนวย้อนยุคดราม่าสงครามที่เฉิงเหล่ยรับบทเป็นเซียวเจีย แม่ทัพผู้เก่งกาจและมีความสุขุม ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเขา อันดับที่ 3 พักสลับลวง ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนที่เฉิงเหล่ยรับบทเป็นเสี่ยวฮันเซิง ตัวละครที่มีบุคลิกซับซ้อนและน่าค้นหา เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่พิสูจน์ฝีมือการแสดงของเขาได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 4 คะนึงรักหัวใจเพรียกหา ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่มีกลิ่นอายย้อนยุค เฉิงเหล่ยรับบทเป็นแม่ทัพซางเปียหลี ตัวละครที่มีความน่ารักและอบอุ่น บอกเล่าเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและเหตุการณ์สนุกๆ อันดับที่ 5 ห้วงฝันหวนคืน ซีรีส์แนวย้อนยุคที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสืบสวนและไสยศาสตร์ เฉิงเหล่ยรับบทเป็นเฉิงหวง ตัวละครที่มีความลึกลับซับซ้อนและมีเสน่ห์ อันดับที่ 6 ปีศาจราตรี ซีรีส์แนวย้อนยุค ดราม่าสงคราม เฉิงเหล่ยรับบทเป็นจิ้นอัน ชายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและสูญเสียความทรงจำ ในตอนกลางวันเขาเป็นเพียงเด็กน้อย แต่ยามราตรีกลับแปรเปลี่ยนเป็นชายหนุ่มรูปงาม อันดับที่ 7 ชายาเคียงหทัย ซีรีส์จีนแนวประวัติศาสตร์ โรแมนติก ดราม่า แฟนตาซี เฉิงเหล่ยรับบทเป็นม่อซิวเหยา ท่านอ๋องพิการไร้ประโยชน์ อีกทั้งยังมีรูปโฉมอัปลักษณ์ อันดับที่ 8 หนุ่มฮัตกี้แฟนของฉัน ซีรีส์แนวโรแมนติกที่เฉิงเหล่ยรับบทเป็นพระเอก แสดงให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งของเขาในบทบาทที่น่ารักสดใส อันดับที่ 9 อลวนรักสถานศึกษากูหยวน ซีรีส์แนวโรแมนติกย้อนยุคที่เล่าเรื่องราวความรักในสำนักบัณฑิต เฉิงเหล่ยรับบทเป็นถังเหวินฉี บุตรชายของครูใหญ่สำนักบัณฑิต ซึ่งเป็นบทบาทที่ช่วยเพิ่มความน่าติดตามให้กับซีรีส์ อันดับที่ 10 สำรวจใจไขรหัสรัก ซีรีส์แนวโรแมนติกสมัยใหม่ที่เฉิงเหล่ยรับบทเป็นเกาหลิง แสดงให้เห็นถึงการเติบโตในเส้นทางการแสดงของเขาในบทบาทที่แตกต่างออกไป